คลิปรอช่างมาก่อนโอ้รอกล้องมาก่อนก็ได้
กดน้าลงนิดนึง
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ
ยิ้มแบบหัวเราะ
ก็
เออนี่
วันนี้เราออกมานอกพื้นที่นะคะถ่ายรูป
ถ้าหนูยิ้มอย่างนี้ปากหนูมันจะอู้เข้าอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเออ
สาวนุ่นดำสิ่งนะคะ ตอนนี้เราก็รอช่างภาพนะนี่ช่างภาพจำเป็นนะเอาโทรศัพท์ไปโทรศัพท์มั่นถ่ายซะก่อนพี่น้อง <laughs>
เอียงหัวไปนิดนึง
ซ้อมนะคะ ซ้อมถ่ายรูปนะคะ ทุกคน เราก็จะมาถ่ายคลิปให้เจ๊นันนะคะ เนื่องจากว่าเจ๊นันยังไม่มานะคะ ทุกคน เจ๊นันยังไม่มาเพราะว่าบอกผิดเจ๊นันไม่ได้มาด้วยนะคะ เนื่องจากว่าดูน้องไอติมแล้วก็เด็กๆที่บ้านนะคะ ทุกคนเราก็จะเอาคลิปหนึ่งคลิปนี้ไปฝากเจ๊นันที่บ้านนะคะ นี่ เนาะมาแล้ว ได้ยินเสียงอีเก่งแล้ว ไม่ใช่ สวยไหมคะ
แต่งมันได้อยู่
ในโทรศัพท์คนละรุ่น แต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกัน
นี่ซัมซุงแบบ นั่นแหละ
หนูว่าจริง
ไอโฟนมันจะสวยนี่ซัมซุงจะผีสิง
สวยสวยเกินใช่ไหม
หน้า
ดูตากล้องเรานะคะ เป็นจังไง รูปอันนี้เบลอใช่ไหม เบลอข้างหลังป่ะจ๊ะ
ใช่
ผ่านบ่
ถ้าเอาไปแต่งมันก็น่าจะสวยอะ
จกตากรรมการมากเลยไอโฟนนี่ สอบผ่าน <laughs> แบบได้แบบ โอ้ยฉันมาชมนกชมปลา
ต้องแบบแสงดีๆจริงๆอะไอโฟนถึงจะสวย
ใช่ อันนี้เราก็รอนะคะ รอพี่ คนไหนถ่ายรูปให้จ้ะ
นี่แหละแต่กล้องอยู่นู่น
นู่นไปยืนตรงนู้น
อ๋อ
ขึ้นบนตรงบันไดไปยืนตรงนู้น
ไอ้แค่เดินข้างล่างก็ลำบากให้ขึ้นบันไดอีก <laughs> ระวัง ระวังตกเด้อ <laughs> ฮึบ ฮึบ ขาชิดกันนะลูก หลังยืดขึ้นอกพายแขนออกนิดนึง
เออแบบนี้
ผึ่งแขนแมลงวันจับไหล แมง
ไม่ต้องเอียงหัวกดแล้วลงนิดนึง
กดหน้าลง
หนึ่งสอง
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศถ่ายรูปแบบ เอาจริงเอาจังนะคะเนื่องจากว่ากล้องจริงๆยังไม่มา เอาไอโฟนถ่ายก่อนนะคะ โอ้โอ้พี่รูปนี้ขาว โอ้รูปนี้สวย
มองมา
สวยนะ
ยืนขาดีๆยืนขาดีๆเท้านำเท้าตามยืนอย่างเงี้ย
เท้าหนับอ๋อ
เออ ใช่อย่ากางขาออก
เออ โอ้ยแล้วจะสีลมด้วยอีหลาเด้อ
หนึ่ง
พี่ไม่เพิ่มแสงข้างใน ไอ้รูปแรกน่ะที่พี่ถ่ายน่ะสวย
หนึ่ง
นั่นแหละนี่แหละอันนี้น่ะสวยนะว่าสวย พอมันสีขาวตัดกับสีอิฐ
ใช่
จ้ะ
ไม่ได้จุด
สวยน่ะ สวยนะหนูว่า
สวยตรงนี้
ใช่จ้ะเพราะว่าสีเสื้อ ขาวแล้วก็สีนั้น พอดีเลย แต่ถ้าใส่สีเหลืองนั่นหนูว่าไม่ผ่าน สีอีกชุดหนึ่งอยู่บนถุงนะ
ตรงนี้แบบสวยอะ
ถ้าอยากถ่ายสวยแนะนำนะ ไปอุบล <laughs> ไปวัด บ้านนุบ้านเอื้อยนั่น วัดธรรมคูหาสวรรค์นั่นโอ้ที่ถ่ายเยอะแยะเลย สวยเหมือนเอาสวรรค์ลงมาไว้อยู่บนดินงั้นแหละ แต่ว่าอะไรเนาะ
เวลาถ่ายรูปหนูก็ต้องเอียงหัว
วัดบ้านเราก็สวยเหมือนกันค่ะ
อย่ายิ้มแล้วกดหน้าตรงนี้เออ กดหน้านี้
ช่างภาพชักภาพเป็นร้อยภาพแล้วค่ะ กล้องยังไม่มา <laughs> ทดสอบแสงอะไรเอาจริงแกเอาจริงๆนะนี่เชื่อไหม แกถ่ายจริงๆจังๆเลยนะนี่หันรูปหันแบบนั้น พี่เชื่อไหมว่าเมื่อวานอะ สวยเมื่อวานอะหนูไปเก็บดอกบัวกับมันทำไมพี่ไม่บอกหนูจะได้เก็บดอกบัวมาให้
เออก้มก้มมองดอกบัวก็ได้
เออ ก็แม่แบบเมื่อกี้อ่ะแบบเมื่อกี้อ่ะ นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นซ้อมนะคะ ซ้อมแบบจริงจัง ซ้อมแบบจริงจังนะคะ
เดี๋ยวตามมองกล้องนี้ เดี๋ยวรอกัน
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ตายหมดแล้วมั้งคนขับมา
เป็นยังไงเจ้าปวดขาบ่ เอาเลื่อนลงมาอย่าสิหัวซักกระเทียมเด้อ สมมติเดินสิเดินเป็นนางสาวไทย
เรื่องมันรวมมันเดินไม่ได้
หนูต้องเดินช้าๆนะลูกแบบเวลาเดินหนูก็ถือดอกบัวแล้วหนูก็ค่อยๆก้าวเออ อ่ะลองเดินลองเดินดูเพื่อถ่ายวิดีโอไม่เดินเดินธรรมดาอ่ะเดินช้าๆเออแค่นี้ก็ได้
สูงแล้วมันยก
มันยกว่าขึ้น
เออนี่เดินเดินไขว้เท้าเออมันจะเดินง่ายแต่ต้องเดินช้าๆกว่านี้เอาไปเดินมาใหม่
พูดนะเอาเลยมานี่พี่น้อง
ไขว้เท้าเออ
เขาคอดนางงาม <laughs> เขาคอดนางงาม ข่อยว่าบ่ผ่าน บ่เจ้าเดินเจ้าจะเฮ็ดหลังค่อมวะค่อมอ่ะ เฮ็ดดังหลังตรงอกพึงไร นั่นแหละ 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 ชมเอ่ยชมงามอารามแท้
มาเดี๋ยวพี่ถ่ายวิดีโอให้
เอานุ่น ให้พี่แกถ่ายวิดีโอให้5 4 3 2เดิน
สวัสดีครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
โมเมนพี่ต้องตะแคงพี่ต้องตะแคงถ่ายมาหนูใช่ค่ะ
ต้องเป็นแนวนอนอ๋อ
ถ่ายแนวนอนไม่งั้นมันก็จะไปแค่รูปเล็ก
ใช่ถ่ายแนวนอน ใช่ค่ะ ก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ช่องแม่นันแม่น้องไอติม Channel นะคะทุกคน
สวัสดีครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรอ
เดี๋ยวยังไง
ฝากผลงานน้องนุ่นด้วยนะคะถ่ายแบบที่ไทยครั้งแรกไหม
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ